มาติดตามอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องสำคัญตอนนี้ต้องเน้นย้ำให้คุณผู้ชมการเตรียมความพร้อมนั่นคือเรื่องของการเลือกตั้งแน่นอนว่าพอเข้าไปเลือกตั้งเทื่อนี้จะได้บัตรสองใบนะครับบัตรใบแรกก็คือบัตรเรื่องของการเลือกแบบแบบอาสสแบบแบ่งเขตอีกใบหนึ่งก็จะเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับตามหน้าจอเลยนะครับบัตรนะครับในส่วนของอ่าสีม่วงเนี่ยครับจะเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งคือในบัตรเนี่ยนะครับในบัตรเลือกตั้งนี่จะมีหมายเลขผู้สมัครนะครับ
ค่ะ
จะมีหมายเลขผู้สมัครและก็ช่องสำหรับกากบาทเท่านั้น จะบ่มีชื่อผู้สมัครโลโก้พรรคจะบ่มีนะครับสีม่วงนี่จะเป็นแบบโดดๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นแบบตัวเลขและก็มีช่องกากบาทนะครับและอีกใบหนึ่งก็คือใบสีเขียวนี่นะครับอยู่ตามหน้าจอตอนนี้คือบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อตัวนี้จะง่ายหน่อยดีแน่นะครับจะมีในส่วนของสัญลักษณ์พรรคเครื่องหมายพรรคการเมืองและก็ชื่อพรรคอยู่ในนั้นให้นะครับเพราะยังคือ
ค่ะ ค่ะ
ไล่ซื้อพรรคนี่หลายแห่งหกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบนะครับก็จำเอานะครับจะสังเกตได้ง่ายนะครับในส่วนของบัตรสีเขียวแต่ส่วนบัตรสีม่วงเขาต้องจำหมายเลข
ค่ะ
ผู้ลงสมัครนะครับในเขตบ้านของเฮาว่าเบอร์ใดหมายเลขใดอ่ะก็จำกันไปนะครับสีม่วงนะครับเลือกคนที่รักสีเขียวเลือกพรรคที่ชอบนั่นเองครับ